โอ้โห
ถามว่าเอากล่องใหม่ได้เลยพี่
แต่มอลลี่ตัวใหญ่เนาะ
โอ้โหน้อง
แล้วข้าวข้าวแล้วเรียบร้อยพี่
โอ้โหไม่ขึ้น
ข้าวข้าว
นี่สามเหรียญจะเหลืออะไรนะครับ โอ้โห นี่เหมือนเหมือน
ไอ้ที่กล่องไป
งานไม่ออกน้องเอ้า
โอ้ หัวสไลด์ไปเฉยเลย
โอ้โห ตายแล้วโทษทีนะ
หัวสไลด์ไปเฉย
เอ อ นี่อ่ะอ่ะเอาเหลืออีกตัวหนึ่งเอาให้หมด มีโอกาสทีเดียวเลย โอ้โห โอ้โห นี่ไง โอ้โห อึ๊บถึงอยู่เงาอ่าสวยด้วยต้องรีบ เฮ้ย
นึกว่าจะสะบัดออก
ใช่เพราะว่านึกว่ากระแทกแล้วกลับไปนู่นอีกทีหนึ่งเย่หมดแล้ว
ใช่
เหรียญก็จะหมดแล้ว